วันนี้จะมาพูดถึงคัตเตอร์นิรภัยรุ่นนี้ครับ ตัวด้ามจับเป็นพลาสติก มีคุณสมบัติเด่นก็คือกระชับกระทัดรัด แล้วก็น้ำหนักเบา เป็นพลาสติกไม่นำไฟฟ้า ด้ามจับเรียวเข้ากับมือได้ดี แล้วก็ตัวบ้านบนเนี่ยก็มีลักษณะทำให้การใช้งานเนี่ยแน่นมากขึ้น จุดเด่นของมันก็คือราคาแล้วก็น้ำหนักเบา การใช้งานการเปลี่ยนใบมีดก็ง่าย การใช้งานใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา การเปลี่ยนใบมีดง่าย กดตรงนี้ปึ๊บฟึบเปลี่ยนได้เลย ลักษณะใบมีด safety ก็คือไม่หักพยายามจะหักแล้วมันไม่หักไม่สามารถหักงอได้ ปลายแหลมกดเข้าไปฟึบด้านหลังก็จะมีตัวปุ่มล็อกเรากดปึ๊บล็อกปึ๊บทำให้เวลาเราใส่กระเป๋าเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะมาเผลอทำให้เกิดอุบัติเหตุสำหรับการใช้งานรุ่นนี้ก็ใช้งานง่ายไม่เมื่อยล้าทำงานได้ตลอดจุดเด่นของมันก็คือยังมีความปลอดภัยสูงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอีกชั้นหนึ่งแล้วยังสามารถเปลี่ยนใบมีดก็ง่าย น้ำหนักเบาราคาประหยัดหากท่านใดมีความสนใจอุปกรณ์ safety ต่างๆเนี่ยก็นึกถึงเราทีม safety ได้ขอบคุณครับ